หมดแล้วดูจ้องคอใหญ่เลยนะคะแม่แม่ค่ะ หมดแล้วค่ะหมดแล้วลูกหมดแล้วนะคะ หมดแล้วค่ะ ดูค่ะอุ้ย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 เป็นไรคะเป็นไรเอ่ยน้องลูกเป็นไรลูก โอ้ยโอ้ย โอ้ยอยากเล่นด้วยใช่ไหมคะ โอ้ยอยากเล่นด้วยเนาะ นางบอกว่าถ้าปล่อยเมื่อไหร่นะเจอแน่นะ โอ้ยอยากเล่นด้วยอยากออกไปวิ่งเล่นด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย คึกคักใหญ่เลยใช่ไหมคะมีเพื่อนเล่นนี่คึกคักใหญ่เลย อยากออกไปวิ่งเล่นใช่ไหมคะ โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยเป็นไรกันคะเนี่ย เป็นไรคะเป็นไรกันเอ่ย เจ้าสาว โอ้ย อ๋อรถเข้ามาด้วยนะสาวๆเห็นรถนะคะ ไม่ได้เจอรถนานแล้วใช่ไหมคะสาวๆ เห็นรถใหญ่มาตื่นตระหนกกันเหรอคะ อู้อะไรเนี่ยวันงานรถเยอะนะลูก ไปเจียวเจ้าล่ะเพื่อนก็เยอะด้วยนะคะพี่ๆก็มาเยอะนะคะ โอ้ โอ้ ได้ยินเสียงรถนะคะ ดูกับปลาเกินไปหรือเปล่าคะ โอ้ยเสียงใครไม่ไม่เห็นกาแฟกาแฟเอากาแฟ ไหนกาแฟไปไหนแล้ว กาแฟวิ่งไปวิ่งมานะคะแม่แม่ค่ะดู โอ้ เจียวจ้าวเจียวจ้าวใหญ่เลยนะคะ โอ้ระวังนะ
พอใจ
กาแฟทำเฉยนะคะไม่สนใจ
กาแฟมาเล่นกับพี่พอใจหน่อยเร็ว
อยากไปเล่นแล้ว อยากไปวิ่งเล่นด้วยแล้วใช่ไหมคะเนี่ย พี่โป้ โอ้ยไม่สนใจหนูเลยจ้องมองหาเพื่อนเล่นเนาะ ดูดูค่ะ อยากไปเล่นนะคะแม่แม่ค่ะอยากไปเล่นด้วย โอ้ลูกเอ๋ยฝนตกนะคะฝนตกเนาะวันหลังให้แบบไม่มีฝนก่อนหน้าน้องรุ่งเดี๋ยวแม่จะปล่อยให้วิ่งเล่นนะคะ เนาะฝนตกนะคะ โอ้ อืมดูค่ะแม่ค่ะ เอา เอาน้องลุงบ้างแล้วล่ะเอาน้องลุงขึ้นคอมพี่แล้วล่ะ อ่ะจะเป็นอย่างไรดูค่ะแม่ค่ะโอ้ เอาเอาเอาดูค่ะโอ้ยโอ้ย โอ้ยพี่เล่นแรงกว่าเหรอคะน้องลุง โอ้ดูแม่แม่นะคะโอ้ ฝนมาแล้วใช่ไหมคะแม่แสนรัก โอ้ ไปเล่นสนุกเลยนะคะ โอ้ พี่พอใจค่ะ อ่า พี่คาลังไหมคะพี่พอใจเอ้าเอ้าคาลัง ระวังนะระวังนะพี่โป้ พี่พี่โป้กับกาแฟวิ่งวนนะวิ่งวนอยู่ตรงนี้นะคะไม่ไปไหนนะคะมีเพื่อนๆนะคะ เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว วิ่งเล่นกันเร็วเร็วเร็ว
แม่ แม่
ถ้าปล่อยได้นี่สงสัยจะวิ่งทั่วเลยนะคะแม่แม่ค่ะ เนาะอยากมีสนามให้นางวิ่งเล่นนะคะโอ้แม่ว่าแม่แสนรักไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยดูค่ะ ทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะแม่แม่ค่ะเนาะ
มีอะไรให้กิน
ไปไป
แม่ใจหน่อย ไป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 
โอ้โอ้ อ้าว เอาเอาพี่พอใจคึกใหญ่เลยเอาเอาเอาโอ้โอ้อย่าดีดขาหลังใส่แม่นะลูก ทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะแม่ค่ะ เตรียมนะคะนี่จ้องหรือเปล่าคะน้องรุ่งจ้องหรือเปล่าจะหนูอยากไปแล้ว อุ้ยอุ้ย อะไรวิ่งนี่โอ้ขาหลังค่ะแม่แม่ค่ะดูขาหลังโอ้โอ้ขาหลังขาหลังขาหลัง โอ้ขาหลังพี่พอใจค่ะ ดูค่ะเล่นกับน้องเนาะ อ้าว อยากไปวิ่งเล่นด้วย โอ้ยฝนเอ๋ย แบบเทมาอีกแล้วนะคะแม่แม่ค่ะเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ลมก็มาฝนก็มานะ เอาเอา น้องลุงเอา โอ้ อุ้ยฟาดงวงฟาดงาอยากไปวิ่งเล่นใช่ไหมคะ โอ้ยเมื่อไรออกไปได้นะ พี่พอใจก็ไม่เบานะคะแม่แม่ค่ะดู คึกใหญ่เลยนะคะทั้งคู่เลยนะคะวันนี้คึกทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ โดยเฉพาะเด็กๆของเรานะคะพี่พอใจคึกใหญ่กว่าน้องลูกอีกนะคะแม่แม่ค่ะ อุ้ยอุ้ย โอ้ โอ้ยโอ้ยระวังด้วยนะคะพี่พอใจลูกถูกน้องนะ น้องลูกก็ระวังลูกเล่นกับพี่อย่าเล่นแรงนะคะหนูตัวไม่เบาเลยนะคะลูก ดูค่ะโอ้ เนาะน้องพอเออน้องลูกเขาก็จะรู้ตัวนะคะไม่ได้กับพี่พอใจแรงนะคะเพราะว่าตัวเองตัวใหญ่กว่าพี่พอใจนะคะ โอ้พี่พอใจนี่แบบอ้วนมากเลยนะคะแม่ค่ะตะมุตะมิเลยนะคะดูค่ะดูสังเกตดูได้เลยนะคะท้องของนางแบบใหญ่มากเลยนะคะ อุ้ยอุ้ย โอ้คึกทั้งคู่เลยนะคะแม่แม่ค่ะ เอ้าอ๋อพี่พชัยแบบรวดเร็วนะคะทำอะไรแบบไม่มีติดเลยนะคะแม่ค่ะ อ่าดูขายันน้องไว้ค่ะ อย่าทับพี่นะ อย่าทับพี่นะดูค่ะดูค่ะยันน้องออกนะอย่าทับพี่นะ พี่หนักตัวนะพี่หนักน้องลุงนะ โอ้น้องลูกบอกดูค่ะ
อ่ะอ่ะ
ยันไว้ยันไม่ให้น้องเอ่อเข้าใกล้นะ
ให้น้องก็จะดันให้ให้พี่ลุก
ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมและก็เมตตาเอ็นดูน้องรุ่งฟ้านะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเราชมคลิปของเราในครั้งต่อๆไปนะคะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ